안녕하세요 วาร์ปมาที่ธงทันนะคะนี้สามีพามาซื้อกล้องค่ะมาซื้อแบบไม่ได้ตั้งตัว
วัน ค่ะ
คุยกันอยู่ 5 นาที สามีบอกว่าอยากได้กล้องไหม เราก็ไม่ปฏิเสธค่ะ เพราะว่าเราเป็นคนที่ชอบถ่ายรูปอยู่แล้ว สามีก็เลยบอกว่างั้นเราไปดูกันนี่จะเป็นห้างที่ใหญ่มากๆเลยค่ะ
ที่
อยู่เมืองธงทันนะคะจำชื่อไม่ได้เหมือนกันค่ะว่าที่นี่ห้างอะไรเนาะ
ค่ะ
ส่วนที่รุ่นที่เราดูนะคะ ก็จะเป็น DJI Pocket 3 นะคะ ที่ดูรุ่นนี้ก็เพราะว่า 1 เรามีลูกด้วย แล้วมันเล็กกระทัดรัดพกพาสะดวก ก็เลยอยากลองเป็นตัวนี้ เราก็เลยมาที่นี่เลยค่ะ มาลองดู คือกล้องก็โอเคเลยค่ะขนาดยังไม่ปรับอะไรก็คือกล้องสดแล้วก็สวยมากๆเลย
ค่ะ
ที่นี่นะคะก็จะสามารถซื้อแยกก็ได้ค่ะ หรือว่าจะซื้อเป็นเซตก็ได้นะคะ ส่วนโอป้าแกนะคะ ก็ดูแบบเป็นเซตให้เราเนาะ มันก็จะคุ้มกว่าเพราะว่ามันได้ทั้งไมค์ด้วย แล้วก็ได้ครบเซตเลยค่ะในระหว่างที่เราโอป้าแกดูเครื่องให้นะคะ
ค่ะ
เราก็มาดูพวกโดรนเนาะ
ค่ะ
สมัยนี้คือแบบว่าทันสมัยมากๆเลย แค่มีเงินก็สามารถซื้อได้ทุกอย่าง ทำได้ทุกอย่าง โดรนของ DJI นะคะ ก็มีหลายรุ่นหลายแบบมากๆเลยนะคะ แล้วแต่ละรุ่นคือแบบว่าจึ้งๆทั้งนั้นเลยใครที่เป็นสายช่องแดงนะคะ
ค่ะ
หรือว่าชอบถ่ายวิวถ่ายอะไรเนี่ย ก็ควรจะมาจัด แต่ละรุ่นก็คืออลังการงานสร้างมาก แล้วก็ทันสมัยมากๆเลยค่ะ ระหว่างที่รอโอป้าแกนะคะ คุยกับพนักงานนะคะว่าอะไรยังไง
เราก็เฝ้าลูกวนไปค่ะ แต่ละคนนึกว่าลิงไม่เคยจะอยู่นิ่งๆเลย แล้วก็บังเอิญแบบมีลูกไล่เลี่ยกันซะด้วย แล้วลูกชายก็คือไปไหนไม่เคยงอแงเลย มาแล้วของขวัญขอบคุณนะคะ คือรีบคำสามีได้อย่างไว
ออกบ้านแต่ละทีนี่แหละค่ะว่าทำไมพวกเราไม่ค่อยได้ไปเที่ยวไหนช่วงนี้
ต่อมานะคะ กำลังจะกลับบ้านก็คือเด็กๆก็คือดันไปเจอตุ๊กตา ตุ๊กตาที่บ้านเยอะมาก แล้วตุ๊กตาก็คือไม่เล่นด้วยนะแต่ก็อย่างว่าแหละมีอาป้าคอยตามใจไม่ใช่ทุกเรื่องนะคะ
ไว้โตก่อนเนาะเราค่อยคิดจะไปเที่ยว แต่
คือสรุปซื้อไปแล้วเล่นไม่ถึง1วันคือคอหลุดคอหัก โอ้ยหัวจะปวด แต่ด้วยความที่เป็นเด็กอะเนาะไม่ว่าจะเจอของเล่นไม่ว่าจะไปไหนเงี้ย ถ้ามีของเล่นก็คือชอบมากสำหรับวันนี้ก็ลาก่อนนะคะ ใครที่ชอบคลิปแบบนี้ชอบให้พากย์เสียงก็คอมเมนต์แล้วก็ฝากกดติดตามกดหัวใจให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย 안녕.